ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กด
กระดิ่งติ๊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 ง
อันนั้นนะนะ
อาจารย์ อาจารย์มากด
อันนั้นนะมาทางนี้ที่เราอยู่ตรงนี้โอ
ติ๊ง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 ้
ยเจอไม่ได้เลย
โอเค
กดกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
ติ๊งติ๊งค่ะ
ดูมีความสุขมากเลยนะครับวันนี้
ทำไมอ่ะ
เรามีสาวสวยคนหนึ่งนะคะ มาเป็นแขกในรายการของเราจะบอกว่าเป็นคุณแม่ลูกสองที่เจอกี่ทีก็สวย แล้ววันก่อนก็เพิ่งเจอเธอ ยังแอบถามอยู่เลยว่า เธอ เธอเลี้ยงลูกสองคนแล้วทำไมเธอหน้าตาดีทำไมเธอสวยทำไมยังดูเปล่งปลั่งเหมือนเดิม วันนี้จะมาแชร์ความลับนั้นให้เราฟังกันนะคะ คุณเปิ้ลภารดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
คุณ
ะ
ค่ะสวัสดี้ค่ะ
เปิ ล
ค่ะ พี่เบนซ์
มาแชร์เลยความสวยความงามทำไมสวยตลอดเลยแม่
ใช่ เจอกี่ครั้งก็สวยตลอด
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์จะบอกปีนี้นี่คือหนูย่างเข้า
เลยค่ะ
สี่สิบสาม แล้วนะพี่เบนซ์
นานตาม
อ่า
และถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลตัวเองเนี่ยมันจะกลับไปเป็นเหมือนแบบเมื่อ
มาแล้ว
สิบ ปีที่แล้วคือจะบอกว่าพวก
อะไรสิบปีสิบปีที่แล้ว
พี่ดิบดูรูปอะดูรูปหนูพี่เบนซ์ตอนนั้นอะหนู
อันนี้ใครอ่ะ
เอาดิ
เองค่ะอาจารย์
จริงเหรอ
อ้าว
คือหนูมีลูกไงแล้วพอลูกคนแรกอะนึกออกไหมเราก็ไม่มีประสบการณ์นู่นนี่นั่นโน้นเราก็เอาเวลาเนี่ยไปทุ่มเทให้ลูกแบบอย่างเดียวเลยแล้วพอวันหนึ่งลืมตาขึ้นมาส่องกระจกดีๆเฮ้ยนี่เราเหรออะไรอย่างเงี้ยทำไมปัญหาผิวหน้ามันถึงได้แบบว่าเออมันลงแบบที่เราแบบเยอะแยะ
เออ เออ อืม คืออะไร เออ
อืม
ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดในใจแล้วว่าเออแล้วถ้าวันหนึ่งแบบลูกโตแล้วเราต้องกลับมาทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้
อืม
ใช่
ยแล้วแบบหน้าสภาพแบบเนี้ยใครจะไปรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่เรารู้สึกว่าเราต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วทีนี้พอเรากลับมาดูแลตัวเองอะค่ะเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยหน้าตาเรามันเริ่มสดใสขึ้น
ทำไงเนาะ เออเออ อืม
ค่ะ
อ่า
นะอะไรอย่างเงี้ยเริ่มแบบมีความมั่นใจว่าเอ้ยเดี๋ยวลองเอารูปแบบสมัยตอนแต่งงานตอนแบบตอนสาวๆมาลองเทียบดู
เออเออเออ
อืม
ซิว่าเป็นยังไงมันก็เริ่มแบบเริ่มกลับไปเป็นแบบคล้ายๆเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมาก
อืม อ่า ค่ะ
มีกำลังใจ
ขึ้นพอเรามั่นใจอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์สิ่งดีๆอะไรมันก็มาหาเรา
ค่ะ
ใช่
เหมือนที่เขาบอกว่าถ้าคนเราโง่เฮงดีเนี่ย
เออ
พวกแบบว่าอ่าพวกมันก็จะส่งเสริมชีวิตเราให้ดีขึ้นถูกต้องไหมคะ
สำคัญ พอโงเ่เฮงดีปั๊บความเปล่งปลั่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช
นี่ไง
อื่ม
และจะบอกว่าเคล็ดลับนะคะของเปิ้ลที่ทำให้เปิ้ลกลับมามีผิวหน้าที่แบบดูดีแล้วก็สดใสได้แบบนี้ก็คือนี่เลยเซรั่ม Trylagina กระปุกแดงกระปุกนี้ค่ะพี่เบนซ์ตัวนี้เนี่ยนะคะจะบอกว่าเขาขายดีมากๆที่ทีวีเนี่ยนะคะในทางทีวีเนี่ยมานานถึง
ค่ะ อืม
สิบหก ปี
ค่ะ
และตัวเปิ้ลเองเนี่ยนะคะใช้ของเขาเนี่ยปีนี้เข้าสู่ปีที่ สิบ แล้วก็พูดให้เขาเนี่ยปีนี้คือปีที่
อืม
สิบ เช่นเดียวกัน
โอ
อื้
แล้วนึกออกไหมคะว่าถ้าของเขาไม่ดีจริงอ่ะมันคงไม่แบบเราคงไม่ใช้ต่อเนื่องมา
ม
ใช่
ยาวนานขนาดนี้แล้วก็คงไม่พูดให้เขานานขนาดนี้เช่นเดียวกัน
อืม อืมค่ะ
และจะบอกว่าเซรั่ม Trylagina สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะคือเขาเก่งมากๆในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวช่วงนี้อากาศร้อนก็จริงแต่
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยก็กลัวร้อนก็ต้องอยู่แต่ในห้องแอร์ถูกต้องไหมคะนอนแบบว่าเปิดแอร์นู่นนี่โน่น
ใช่ อ่าถูก
ใช่
ผิวเรามันก็แห้งพอผิวแห้งเนี่ยทำยังไงเราก็ต้องหาอะไรที่มันแบบว่าช่วยเติมเติมเต็มแบบให้ผิวเราให้
เออ ความชุ่มชื้น
อืม
ชุ่มชื้นขึ้นเนี่ยตัวนี้คือจะบอกว่าเอาอยู่มากๆนะคะและจะบอกว่าอยากให้ลองดูแบบทาก่อนนอนเอาไว้เลยนะคะอันนี้คือแบบพอตื่นขึ้นมาจะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวเรามันชุ่มชื้น
อืม ค่ะ อืม อ่
อืม
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะและที่เขาเก่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเก่งในเรื่องของริ้วรอย
า ค่ะ
ไอ้ที่เรียกว่ายากๆนะคะนี่พวกริ้วรอยที่เป็นแนวตั้งพวกหว่างคิ้วร่องน้ำหม กจีบปากบนอะไรอย่าง
อ่
ค่ะ
เงี้ยค่ะหรือว่าริ้วรอยที่เป็นแบบแนวนอนเส้นหน้าผากใต้ตาตีนกาทั้งหลายเหล่านี้นะคะจะแลดูเบาบางและจางลงภายใน
า
สิบสี่ วัน
อ๋
อืม
อันนี้เราไม่ได้เทอท้าขึ้นมาเองนะคะเขามีเอกสารรับรองด้วยนะคะเอาอย่างนี้คุณผู้ชมหลายคนนะเขาก็ชอบพูดว่าเฮ้ยนักแสดงอ่ะพวกเราออกรายการหรือแบบเล่นละครหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องแต่งหน้า
อ ค่ะ
ค่ะ
นะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เปิ้ลจะล้างหน้าและโชว์ผิวสดๆกลางรายการ
ค่ะ อย่าอย่า
คุณ
สดให้
เอา
จริงเหรอคุณ
ดูไปเลย
ดีๆ
จริงเหรอคะ
เอาดๆเฮ้ย
จีริงๆพี่ปุ๋ยนิทัศน์ล้างหน้ามาสิบกว่าปีหนูก็ล้างหน้ามาสิบปีเช่นเดียวกันพี่เบนซ์
เฮ้ย เฮ้
เออ
นี่
ย
ไม่
พูดเรื่องจริงนะระหว่างที่ล้างกล้องซูมเข้ามาดูผิวเปิ้ลใกล้ๆได้เลยนะคะ
เอาละ เฮ้ยเปิ้ลสี่สิบสามหน้าสดจริงเหรอ
อันนี้ เครื่องสำอางออกมาจริงๆนะคะอาเช็ด
โอ้ยหน้าสดออกทีวีได้ด้วยเหรอ
อาจารย์ดูอยู่อาจารย์ดูผิวหนูอ่ะพี่เบนซ์
คุณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเธอ
อ่ะทุกคนค่ะดูผิวของเปิ้ลได้เลยไม่ว่าจะเป็นสีผิวความยืดหยุ่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะความแข็งแรงของผิวนี่เข้าจะสี่สิบสามแล้วได้ผิวอย่างนี้โอเคมาเอาไหมพี่เบนซ์
เออ โอ้ยผิวเด้งมาก ผิวเธอเด้งม
เอาไหมคะอาจารย์
โคตรเลยอ่ะโคตรโอเคเลยคุณขา
าก ผิวเด้งมาก
ใช่ไหมตัวเปิ้ลเองก็โอเคมากแล้วคือไม่ใช่เปิ้ลแค่คนเดียวนะคะอีกคนนึงคนนี้เปิ้ลรักเหมือนพ่อเลย
ค่ะ
พี่นีโน่หนุ่มขี้เหงาใครๆก็รู้ไลฟ์สไตล์
อืม
โอ้ยพ่อ
ดื่มนะคะไปทำสวนทำนู่นนี่นะนมมะหน้าแกพังแล้วเรารักเหมือนพ่อเราเห็นหน้าแกเราทนแบบไม่ได้เราก็เลยแบบพ่อขอร้องแหละเอา
อ่ะ ค่ะ เออ
Trylagina ไปใช้แล้วดูตอนนี้
เออ
เอ้
นี่แก
โอ้
ย
อายุห้าสิบแปดแล้วนะแต่แบบได้ผิวหน้าแบบเนี้ยโอ้โหแบบทุกคนคือเห็นหน้าพี่โน่แล้วปลาบปลื้มมากและจะบอกว่าถ้าใครนะคะที่อยากหน้าเล็กหรือว่าหน้าเรียวอันนี้เราสามารถไปทำหัตถการตาม
ย โอเคมาก
ค่ะ
แบบว่า
ๆอ่า
ที่ต่างๆได้แต่ถ้าใครอยากจะมีผิวสวยผิวดีผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะดูแลสุขภาพผิวของตัวเองด้วย
ค่ะ อ่า
Trylagina
อืม
นี่เลยกระปุกแดงกระปุกนี้และนี่ใกล้จะสงกรานต์แล้วใช่ไหมทุกคนต้องโดนสาดนู่น
อืม ค่ะ อ่า
ใช
นี่นั่นโน้น่ มันก็ต้องมีแบบเครื่องสำอางหลุดกันบ้างเราต้องหน้าสดแบบหน้าสวยเพื่อไปเล่นสงกรานต์นะคะแล้ววันนี้ค่ะเปิ้ลเอาโปรยอดฮิตนะคะและเป็นของแถมใหม่ที่จะบอกว่ามาแรงมากๆเป็นแบบโหขายดีเรียก
อ่า เอาดีๆนะ
อืม
ว่าแซงแบบโปรอื่นๆไปเลยอยากให้คุณผู้ชมนะคะรีบจองเอาไว้ก่อน
เออ อืม
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยนะคะแล้วกดมาที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดก็ได้นะคะที่ แอส ไอ Trylagina แบรนด์ค่ะวันนี้เปิ้ลให้สิทธิพิเศษแค่
ค่ะ
สองร้อย สายนะ
โอ้
โอ้
สองร้อย
ย
สายเท่านั้นเพราะฉะนั้นรายการนี้คนดูเยอะมาก
ย
จะพอเหรอ
ต้องรีบกดให้ทันนะคะ
พอไหมเนี่
ไม่พอ
กับ
ย
หรอก
โปรนี้ค่ะเซรั่ม Trylagina
อืม
สองกระปุกใหญ่
นั่น
ไม่พอค่ะเอาพกพาไปอีกสองกระปุก
เลิศ
พอไหม
เฮ้ย
ไม่พอ
ไม่พอนี่แหละค่ะตัวที่เด็ดที่สุดก็คือ Super Hya Booster ตัวใหม่
นี่
หมดนี่นะคะราคา หนึ่งหมื่นกับหกร้อยบาทแต่คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่
ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นโอ้โห
โอ้
ใช้คุ้มมากๆ เซตนี้เอาไปยาวๆเลยนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ หารมาให้เรียบร้อยแล้วเช้า สิบห้า บาท เย็นสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้าบาทโอ้
อือหือ
แล้วจะขออนุญาตเนี่ย test ไอตัวไฮยาแบบ
ยคุณคะ
ค่ะ
นี่
Super Hya Booster ตัวนี้ให้หน่อย
มีแต่คนอยากได้รู้ไหม
ใช
จริงพี่เบน
ตัวเนี้ย
่
เพราะว่ามันแบบว่ามันใช้แบบแค่นิดเดียวแล้วคือผิวมันนุ่มชุ่มชื่นมากแล้วตัวเนี้ยคือพัฒนาสูตรมาจากแบบตัวไฮยาตัวเดิม
อืม ก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะคะ แล้วซึ่งมีแบบว่าไฮยาลูรอนเนี่ยมากถึง
เออ
สิบหก โมเลกุล
โอ้
อันนี้จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ
โอ้ย
ชุ่มชื้นยาวนาน
ค่ะ
และก็ดูแบบผิวดูแบบอิ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยใครที่แบบรู้สึกว่าแบบผิวแห้งมากๆนะ
อ่า
เอาตัวเนี้ยทาเข้าไปอ่ะคือจะบอกว่ามันเลิศมากจริงๆ แล้วจะทำให้แบบคุณได้รู้เลยว่าเออทำไมเขาถึงต้องชื่อว่า Super Hya Booster
ค่ะ
คุณเปิ้ล
เพราะมันช่วย boost ผิวของเราอ่ะ
คุณคุณเปิ้ลขาจะบอกว่าคราวที่แล้ว
ค่ะ อืม
มีคนเอาตัวเนี้ยมาแถมในรายการเรา
ค่ะ
พูดยังไม่จบยังไม่ถึงไหนหมดแล้วจ้ะสองร้อย
อ่ะ ใช่
เออ
สายอ่ะ
ก็ถึงได้บอกเพราะฉะนั้นต้องรีบค่ะ โทรมาจองเลยนะคะ ที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท Trylagina แบนนะคะ สองกระปุกใหญ่ สอง พกพา และอีกหนึ่ง Super Hya Booster ตัวนี้นะคะ หมดหนี้จ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นได้ถึง
อืม
ห้า ชิ้นเลยอ่ะ และจะบอกว่าไม่ใช่แค่เปิ้ลพี่นีโน่
ค่ะ
ยังมีเหล่าดาราตัวพ่อตัวแม่นะคะ
ค่ะ
อีกหลายท่านที่ใช้จริงๆ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าออกตัวไม่ได้ก็มีเยอะ
เออใช่
และนี่คือบรรดาคนที่ออกตัวได้นอกจากผิวหน้าดีทุกคนยังปากดีอีกด้วยนะคะ
นี่
อ่า
ถ้าเกิดสมมติว่าของมันไม่ดีจริงป่านนี้ทุกคนคือด่าเปิงแล้วไม่ใช้ไปเรียบร้อยแล้วแต่นี่ตอนเนี่ยห้า
ไม่พูดหรอก แน่นอนแน่นอน น่ะเห็น
ห้าสิบ
สิบสายสุดท้าย
ไหมล่ะ
สาย
แล้วรีบคุณผู้ชมอย่ามัวแต่รอช้า
เชื่อยัง
เพราะตัวนี้ Super Hya Booster คือดีมากจริงๆนะคะ
อืม
อยากให้ทุกคนได้เปิดใจและลองนะคะ รีบโทรมาเลยที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ สองกระปุกใหญ่ สองพกพา และอีกหนึ่ง Super Hya Booster นี้นะคะ ห้า ชิ้น หนึ่งหมื่นกับหกร้อย บาท แต่จ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
โอ้ยรีบ
โอ้
เรื่องเงิน
เลยรีบ
ย
ไม่ใช่ปัญหาเลยคุณผู้ชมค่ะเปิ้ลชิลมากๆแต่อยากให้คุณผู้ชมรีบนะคะ
เลย ค่ะ
โทรมาจองไว้ก่อน พร้อมตอนไหนจ่ายตอนนั้นคุยกันได้ ขอแค่อย่างเดียวโทรให้ทัน หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อ่ะ
จะส่งฟรีรูดบัตรได้เก็บเงินปลายทางได้รีบโทรที่เบอร์
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ได้เลยค่ะ
โอ้โห ไม่ไม่จะบอกว่ามันจะหมดแล้วจริงๆนะหมดยังทีมงานรีบ
อืม
ว้าย
ยี่สิบสายรีบเลย
เร็วๆเลยมีแต่
ยี่สิบสายสุดท้าย
ค่ะ
มีแต่คนอยากได้ของแถมเซตเนี้ยเธอ
อะ โหดมากรีบโทรมาเลย หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ สองกระปุกใหญ่ สองพกพาค่ะ และอีกหนึ่ง Super Hya Booster นะคะหมดหนี้จ่ายเพียงแค่
อื ม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
โอ
โท้รมาค่ะที่เบอร์
ย
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เรื่องเงินเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เออเลิศ
นะ
นะคะ เข้าใจเอาเงินไปเที่ยวสงกรานต์
เอาดูหน้าคุณเปิ้ล
จริง
ก่อน
ดูหน้าคุณเปิ้ลก่อนเอาจริงๆคุณสี่สิบสามเหรอ
ใช่พี่เบนจะสี่จ้ะ
ทำไมหน้ามันเด้งอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ก็นี่ไงตัว
เราอายไปเลยอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว
นี้
คุณขา
ค่ะ
คุณค่ะต้องรีบใช้ตามนะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรไปเลยง่ายๆเนาะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆนะเปิ้ล
ถูกต้องค่ะรีบโทรมาเลย ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ดูรายการคุยแซ่บ
ค่ะ
show จบแล้ว
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย